ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แก้วเบียร์
รอบนี้เด็กๆนะจ๊ะ พวกเรากำลังเริ่มจ้ะขอมาอีกแก้วแล้ว
อ๋อเขาให้แก้วนี้มาเท่าไหร่ あ、ありがとうございます
ますね。はい、どうぞ。
เนี่ยโตใส่มา
ありがとうございます。ตอนนี้ลูกไปไหนไม่ไปแล้ว
จะคำป้ายกันนะจ๊ะ
หมดเวลาวิ่งแล้วทารางั้นกลับบ้านนะ
ปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆจ้ะ มาจ้ะ
กลับบ้านนะพูดไม่รู้เรื่องมานี่เลย
แฟ กาแฟ
ขอร้อง เอามานอนนะกินเสร็จมานอน
น้องอิ่มแล้วลูกน้องอิ่มแล้ว
ทาราทำอะไร ต้องเข้าห้องดำแล้วเนี่ย
หาอะไรเอ่ย
ห้องดำไหนอีก
นู่น
ไปทำอะไรห้องดำจ้ะ
ทารานางดื้อ มาเลย
ดื้อนะดื้อเหมือนกันนะ
เสร็จยัง
ขนาดมีแม่คอยปรามแล้วยังอื้อหือ
เงียบๆจ้ะ
จะกินหรือจะนอน
ญี่ปุ่นก็อย่างนี้แหละจ้ะเงียบๆ
ไอศครีมโอชิ
ที่แม่บอกว่าอะไร
โอชิ
แม่ให้เล่นเกมแล้วไง
อืมเกมเหรอ
ออกมาแล้วก็อย่างนี้แหละจ้ะนี่
จะกินหรือว่าจะนอน
สายแขนนี่คือล็อกเกอร์นะจ๊ะ
โอ้อาลูกอาอาสายสายนอน
ไปล็อกเกอร์ ไปล็อกเกอร์จ้ะ
ไอออนอะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเออเออเอา
แล้วก็แช่แล้วก็สั่งกิน
ไอออนมันง่วงนอน
แล้วก็มา relax นั่งเล่นเดินเล่นซื้อกินนั่งกินนอนกินได้จ้ะ check out ทีก็จ่ายจ้ะ เนี่ยจ้ะคน
อ่ะคุณแม่
คนหลับก็มีจ้ะ
ยอมใจ
เดี๋ยวก็ใหญ่เองจ้ะ <laughs> เดี๋ยวก็ใจใหญ่เอง
ฮะ
แต่เรารอ
เอาเหรอ
นั่นน่ะอุ้มลูกอยู่ยังบอกเรารอ
เข้าไปนวด
<laughs> ไม่เคยแพ้เลย
เข้าไปนวดแล้วก็เดินออกมา
เรา อยู่นี่เราโสดคนเดียวแหม
ต้องให้ยายเอาหลานสองคน
<laughs> ยายเอาหลานหรือว่าหลาน
ขอโทษนะ
<laughs> หรือว่ายายจะเอาเองจ้ะ
เออยายเอา
ขออภัยด้วยนะคะ
ยายเอาเอง
ไม่มีขีดจำกัด
โอ้ย บอกเจอหนุ่มญี่ปุ่นว่า
อาหารตา
เจอหนุ่มญี่ปุ่นหล่อว่างั้นนะแม่ลูกอ่อนพวกนี้ จ้ะ
ลูกคนอื่นเป็นพี่เลี้ยง
อืม
อ่ะมากินกินให้เสร็จก่อนแล้วก็นอนง่วงนอนแล้ว
เป็นพี่เลี้ยงจ้ะ
เอา
แล้วข้างๆนี้ไม่สนเลยจ้ะเนี่ยเหมือนพระเนี่ย
อะไร อะไร งั้นกลับบ้าน
นันเด็ดกาหืม
เป็นอะไรก่อน อ่ะแม่กอดกอดมาให้มากอดหมอน้อยมา
เนมุยมาคำไปกัน
อืมในมุ้ย
มาก่อนอื่นคำไปมา
เวลานอนของเด็กแล้วมา
มาเชียร์กัน
ทำไปก่อนมา
มาเชียร์เมเดโตมาอุ้ม
ทำไปแม่
ปีใหม่วัน
กินเย็นแล้วผิดกระบวนป่ะ
ปีใหม่วันที่ยี่สิบอัน
ปีใหม่กินเลี้ยงที่บ้านนุ่มนั่นแหละ
เออ แม่นบ่อัน
จัดได้ยังทลาจัง
บ้านเหรอแม่ยังไม่จะไม่เสร็จเลย
บ่แม่นเพิ่นสิขึ้นเรือนนี่นะไปซอย
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นก็ไม่ไปหรอกเพราะว่าย่าเขากลัวโควิดอย่าให้ไปเลย
ซอยจั่งใดแหน่
ไม่ นางไม่รู้หรอก
ฮะ
ไม่แค่เรา
นางนางไม่ได้ขึ้นแบบเราอ่ะ
แค่เราไปบ้าน
เออ
ไว้วันหน้าไม่ดีเหรอปีใหม่ค่อยไปเจอกัน
แต่ว่าแม่โอ้ยขึ้นบ้านใหม่
เอามาหน่อยน้องมา
ขึ้นบ้านใหม่แม่ก็ต้องมาดูนะ
พิธีการอะไรเจ้าก็ทำไปก่อน
มาดูลูกชายนะ
ดูเฉยๆแหละ
พิธีการเจ้าก็ทำไป ทำยังไงบ้างตระกูล
ไปไหนอ่ะไม่ให้ไป
โอ้ยบ้านนี้น่าอยู่จังขออาศัย ร่มไม้ชายคาได้ไหมเนี่ย
อุ้ยไม้ไผ่เขาเอามาเป็นเอามาเป็นแผ่น
ก็มีคนตอบกลับอ้าวอยู่แล้วเย็นอยู่แล้วร่ำรวยเราก็เป็นคน อีกคนหนึ่งก็ไปยืนข้างบนไงเขาเป็นพราหมณ์บ้านเราเนาะ
รอรอรอ
เจ้าก็ห่อของอะไรมาพริกเกลือ เต็มทุกอย่างเงินทอง
ไม่เฮาก็ต้องไปเมืองนำแบบคล้ายๆว่าเฮ็ดจั่งใด
อืม ไปได้ป่ะเขาไม่ว่าแล้ว
โอ้ยออนลี่ออนลี่เจอเจอ
เออไม่ว่าแล้วเราก็นั่นกันเดี๋ยวจะไป โอเคนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เซิร์ฟเซิร์ฟแค่นี้ก่อนจ้ะ
อุ๊ยไม่กลัวเลยนะลูกเนาะ ออนลี่เอ้ยขี้ดื้อโอ้ยมันบ่ย้านเจ็บย้านปวดเลยตัวเนี้ย
ออลลี่ มันบ่กลัวอย่างทั้งสิ้น
มันดื้อ